สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนมาค่ะวันนี้ยายอ้อยจะหันเพื่อนมาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ใส่แกงหม้อดำเด้อค่ะ <laughs> เตาแก๊สงามงามยายอ้อยใส่หม้อสีดำนี่ค่ะยายอ้อยเอาหน่อไม้ต้มใส่หม้อแล้วท่านบ่หันได้อันนั้นเนี่ย ยังบ่หันใส่ปลาแดกปลาร้าอยู่ มีเห็ดหูหนู แกงหน่อไม้กันเนาะค่ะเพื่อน โอ้ยเบิ่งตาโพไปเก็บผักข้ามาเพื่อนเพื่อนเนี่ยผักแกงยายอ้อย ใส่แบบนี้เลยค่ะแกงให้เลยจ้ะเพื่อนๆเอาใส่จานไว้ก่อนเด้อค่ะ นี่ ผักขะแยะยายอ้อยกำลังแล้วเคยเห็นบ่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าห่างอื่นบ่รู้ว่าเอิ้นอีหยังเด้อจ้ะเพื่อนๆบ่ให้เลยเอิ้นผักขะแยะ ผักอีตูหรือใบแมงลัก มีค่ะเครื่องแกงก็มีบวบนะคะ มีมะขวเละบ้านยายอ้อยเอิ้นหัวเละหรือมะกระเจี๊ยบ ค่ะ นี่จากเพื่อนๆยายอ้อยไปพอ มะแขวนมะแขวนบ่คะนี่ สิบบาทแล้วซั่นจากเพื่อนๆห่วงมักใหญ่ นี่จะเอามาใส่แกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้นี่เด้อค่ะผัก เคียงแกงหน่อไม้ยายอ้อย ยายอ้อยเห็ดแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้บักพริก ยายอ้อยกินบ่ได้หรอกค่ะแต่ว่าอีปอยให้ตาพบถ้าปล่อยแบบนี้ยายอ้อยกินได้อยู่เพราะว่าแต่บ่เก่งเหิง <laughs> มารอกันเด้อค่ะเด้อนี่หม้อกำลังอีฟด ค่ะเดี๋ยวรอมันฟดกับอีใส่ปลาร้าใส่ย่างจ้ะเพื่อนๆ เชียงตำโคกเป็นย่างดอกเด้อค่ะตาพบจะตำมะม่วง ก็แกงหน่อไม้กินเที่ยงจ้ะ แกงหน่อไม้สดจ้ะเพื่อนๆ อยากมาดับมารอเบิ่งเอาปลาร้าใส่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆอย่าอ้อยเอาบักแคนใส่ มะแคนจะหอม ทางภาคเหนือเพิ่นจะมักกินใส่กับลาบเนาะค่ะเนาะนะคะ ใส่มะแคนใส่ผักขะแยะค่ะ อันนี้ค่ะเอิ้นก็เอิ้นผักขะแยะเลยค่ะเอามาใส่แกงหน่อไม้จะหอม แซ่บ ชนิดราคาแกงให้เลย <laughs> แกงหน่อไม้ให้เลย นี่ค่ะใส่ใส่ผักแคนหอม ฟดแล้วปะเนี่ยอย่าอ้อยใส่ปลาร้าด้วยจ้ะ แต่อย่าอ้อยบ่ได้ตั้งกล้องเด้อค่ะค่ะตั้งกล้องอยู่ได้ <laughs> ใส่ปลาร้า หม้อใหญ่จ้ะเพื่อนๆต้องใส่ปลาร้าหลายๆแน่ เพราะว่าหักหลายจ้ะ อันนี้พริกลูกโดดจ้ะ แต่ว่าถ้าตำใส่ยายอ้อยกินบ่ได้เลย <laughs> ถ้าใส่ลูกโดดแล้วก็ เอาอย่าต้มเฮิงเนาะอย่าต้มให้บักพริกเปื่อยนี่ยายอ้อยกินได้เยอะจ้ะเพื่อนๆ งานแกงหน่อไม้นะคะเนาะเพื่อนๆใส่บวบ ใส่หัวลงไปจ้ะหัวเละ <laughs> บ้านยายอ้อยเอิ้นมะขวเละหรือมะกระเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆ เด้อนะการจองยายอ้อยก็ได้ <laughs> ทัพพีตะลิ่วโบราณ ไปแล้วค่ะเก็บมาเลยเทบึ้มบ่ได้จำเป็นน้ำ จักน้อยก็ที่ใส่ผักเน่า นี่นะคะเพื่อนๆแกงหน่อไม้ยายอ้อยมีเห็ดหูหนูพร้อมเลยจ้ะเพื่อนๆเห็ดหูหนูเกิดเองบ่แม่นเห็ดหนู บ่แม่นเห็ดหูหนูปลูกเด้อค่ะเพื่อนๆบ่แม่นเห็ดสนุน บ้านยายอ้อยเห็ดสนุนเด้อค่ะเพื่อนๆเห็ดหูหนูบ้านยายอ้อยเอิ้นเห็ดสนุน บ้านเพื่อนๆเอิ้นหยัง เป็นเห็ดหูหนูที่เกิดตามธรรมชาติค่ะเกิดอยู่กับป่าเวลาฝนตกเนาะมันจะเกิดกับที่ลำไม้มันตายแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ
ผักคาบ้านยายอ้อยเอิ้นผักเน่า
ก็พบว่าหักคาบ้านยายอ้อยเอิ้นหักเนาเห็ดหูหนูบ้านยายอ้อยเอิ้นเห็ดสนุนเด้อค่ะเพื่อนๆอันนี้เห็ดหูหนู มาค่ะเดี๋ยวรอให้มันฟดก่อนเนาะค่ะเนาะ ฟดแล้วก็อีใส่ผักข่าใส่ใบอันอีตูใส่ผักขะแยะแล้วก็ กินได้ค่ะบัดเนี้ย หม้อเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆปุกบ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 ุกแล้ว นะคะเพื่อนๆกินแกงหน่อไม้กัน อันนี้ยายอ้อยก็จะใส่ผักขะแยะใส่แบบนี้เด้อค่ะ แกงไทเลยเด้อค่ะไทเลยบ้านยายอ้อยเด้อไทเลยทางอื่นบ่รู้เด้อว่าอีเกกคือยายอ้อยบ่ ผักขะแยะอันนี้ก็ผัก แมงลักและใบอีตู
อายุว่า
เขาเอิ้นแกงอายุอายะ แกงซัมมะปี้ ค่ะอันนี้ก็ผักขา นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนค่ะ มาเด้อค่ะเพื่อนๆแกงหน่อไม้สดนะคะ พร้อมกินแล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆกินแกงหน่อไม้กันค่ะสุกแล้ว
อันนี้ตำบักม่วง
อันนี้
บักม่วงแก้วขมิ้น
อันนี้ตำมะม่วงตะพบจ้ะเพื่อนๆ
บักม่วงกับม่วงเจ้าของเด้ครับนี่บ่ได้ไปซื้อเด้นี่ม่วงอยู่เรือนเจ้าของปลูกไว้
มาค่ะเพื่อนๆแกงหน่อไม้เสร็จแล้วตำมะม่วงก็แล้วแล้วค่ะมากินข้าวกัน
มะม่วงแก้วขมิ้น ไม่เปรี้ยวครับไม่เปรี้ยว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะแกงหน่อไม้นะคะ โอ้ยฟ้าก็ฮ้องค่ะเพื่อนๆตอนนี้ฝนบ้านยายอ้อยจะกำลังจะตกอีกแล้วค่ะฟ้าฮ้องแล้ว
มันจะไปใส่ปุ๋ย
จ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีค่ะ